นายกจัดเต็มสั่งลุย 5 เรื่องเร่งด่วน ปราบปรามยาเสพติดอย่างเด็ดขาดให้เห็นผลภายใน 1 ปี นายกเศรษฐาประชุมคณะกรรมการปปส.นะครับ และมีข้อสั่งการ 5 ข้อสำคัญ 1. ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องจะต้องผนึกร่วมกันจริงๆ ไม่แยกกันทำ ยึดเป้าหมายสูงสุดร่วมกัน คือลดความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากยาเสพติดให้ได้ 2. มาตรการเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน แก้ไขปัญหาความรุนแรงด้านจิตเวชที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด สร้างแรงจูงใจในการเข้าบำบัด พร้อมเตรียมพร้อมขั้นตอนและทรัพยากรในการบำบัดให้เพียงพอทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ 3. ใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจัง ตัดวงจรการค้ายาเสพติด ควบคุมการลักลอบนำเข้า ยึดทรัพย์ผู้ค้า จัดการที่ต้นต่อ ค้นหารอยต่อชายแดน และปราบปรามเพื่อตัดช่องทางการนำเข้ายาเสพติด พร้อมกับเจรจาการทูตกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความร่วมมือในการลดการลักลอบนำเข้า 4. จัดการยาเสพติดด้วยกลไกระดับจังหวัด โดยขอให้จังหวัดเป็นผู้นำ เป็นเสมือน CEO จัดการแก้ไขปัญหาตัวเองเป็นหลัก ขอให้ดำเนินการแบบวัดผลได้เป็นรูปธรรม และ 5. ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดให้มากขึ้น เพราะเป็นกฎหมายที่ปรับฐานคิดของการแก้ไขปัญหายาเสพติดใหม่ เร่งจัดทำประมวลกฎหมายให้เรียบร้อย เร่งสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือ 5 ประเด็นหลักที่ท่านนายกสั่งลุยเต็มที่ ปราบปรามยาเสพติดให้เห็นผลชัดเจนภายใน 1 ปีครับ